สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีเพื่อนๆคนรักบอนสีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เช้าของวันจันทร์ที่หกนะคะ เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ วันนี้มาพบกันเช้าเช้าไซส์บิ๊กบึ้มกันอีกนะคะ เพื่อนๆจ๋า มาแปลงนี้กันอีกแล้ว มาแปลงนี้กันอีกแล้วนะคะ แดงใหญ่สูงใหญ่กันเลย บิ๊กบึ้มกันเลยนะคะ วันนี้ป้านันจะมาจัดโปรหนึ่งร้อยอีกเหมือนเดิม หนึ่งร้อยไซส์ใหญ่ๆเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋า หนึ่งร้อยไซส์ใหญ่กันเลย อ่า ซื้อครบห้าต้นแถมให้หนึ่งต้นเหมือนเดิม ค่าส่งเหมาเหมาอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะ ปลายทางไม่บวกเพิ่ม วันนี้ให้จัดโปรให้สองอย่างเลยนะ ปลายทางก็ไม่บวกเพิ่ม อ่า ซื้อครบห้าต้นแถมหนึ่งต้น ต้นที่แถมก็เลือกได้ด้วยนะคะ เพื่อนๆจ๋า ปลายทาง ก็ห้าสิบบาทเหมือนเดิม อ่า เดี๋ยวเรามาเจอ เอ่อ มาเริ่มกันเลยเนาะ ป้านันลืมบอกเบอร์โทรเนาะ เบอร์โทรป้านันนะคะ ศูนย์แปดหนึ่ง สองแปดหนึ่ง ศูนย์เจ็ดเจ็ดห้า นะคะ เพื่อนๆจ๋า แอดไลน์เบอร์นี้เลย เพจ เฟซบุ๊ก ก็ชื่อสุนันท์มณีพาดเลยนะคะ แอดไลน์เบอร์นี้ หรือว่าใครไม่มีเฟซไม่มีไลน์ แอดไม่เป็นก็โทรมาได้เลย ชอบต้นไหนชอบต้นอะไรนะคะ โทรมาได้เลย จดชื่อบอนมาได้เลยนะคะ วันนี้หนึ่งร้อยทุกกระถางนะคะ หนึ่งร้อยทุกอย่างซื้อครบห้าต้นแถมหนึ่งต้นนะคะ ค่าส่งยังเหมือนเดิม เหมาเหมาให้ห้าสิบบาทเหมือนเดิมนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยจ้า นี่นะ เดี๋ยวป้านานเปิดต้นแรกให้ดูเลยนะ เพื่อนๆจ๋า ใครเข้ามาคนแรกใคร อ่า ได้เลือกก่อนได้ อ่า พิเศษก่อนเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋า อันนี้นางรากสดสวยๆกันเลย เพื่อนๆจ๋า ฟอร์มสวยใบดกนะคะ ฟอร์มสวยใบดกดูสิฮาร์ปสวยการสวยมากเลยเพื่อนๆจ๋า ป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาท เอาหนึ่งร้อยบาทนะคะ ท่านใดที่เข้ามาก่อนนะคะ โชคดีนะคะที่ได้เห็น ต้นแรกนะคะ นางรากสดเทวีนะคะ เพื่อนๆจ๋าหนึ่งร้อยบาทไม่เล็กเลยนะคะ ดูนะคะ ใหญ่เลยนะคะ ใหญ่เลยไปแล้วสวยเลยหนึ่งร้อยบาทจ้า ต่อมาต้นนี้นะคะ น้องเป็นนายทองเหม็น น้องมีชื่อว่านายทองเหม็นกำลังกัดสีมาแล้วเพื่อนๆจ๋า สีเขาสวยมาแล้วนะคะ เอาหนึ่งร้อยบาทกันเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าหนึ่งร้อยบาทกันเลย นายทองเหม็นนะคะ ต่อมาต้นนี้นะคะ เป็นนางพริ้ว แต่เขาแปลกนะเนี่ยเพื่อนเพื่อนจ๋าใบเขา เป็น เอ่อเขาเรียกอะไรล่ะ สองหางเลยเพื่อนๆจ๋าเอานางพริ้วต้นนี้ป้านันก็ให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ แข็งแรงมากเพื่อนๆจ๋า แข็งแรงแข็งแรงอ่าหนึ่งร้อยบาทนะคะ นางพริ้ว ต่อมาต่อมานะคะ เจ้ากรุงลงกา เจ้ากรุงลงกานะคะ เพื่อนๆจ๋าอ่าป้านันก็มาให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทเหมือนกัน ใบล่างสุดเขามีตำหนินะคะ เพื่อนๆจ๋ามีตำหนินิดนึงแต่ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวเขาก็ได้ใบใหม่มานะคะ เพื่อนๆจ๋าอันนี้ใบนั่นมาสวยเลยนี่ เพื่อนๆจ๋าใบสวยมากเลยดูนะ อ่า เจ้ากรุงลงกานะคะ ดูนะลายเส้นเขาสวยมากอ้าวใครอยากได้รีบเลยนะคะ ใครยังไม่มีหนึ่งร้อยบาทนะคะ ต่อมาต้นนี้เป็นจอมทัพนะคะ จอมทัพป้านันมาแบ่งให้ได้สองต้นนะคะ วันนี้นะไซส์บึ้มบึ้มกันเลยนะคะ ไซส์บิ๊กบึ้มกันเลยอ่า บิ๊กบึ้มกันเลยให้อยู่ที่กระถางละหนึ่งร้อยนะคะอ้าวชอบหน้าไหนนะคะอ้าวแข็งแรง จอมทัพเป็นบอนที่ชอบเลี้ยงนอกตู้นะคะ เพื่อนๆจ๋าใบนี่แข็งแรงหนาก้านดำเลยนะคะ ท่านผู้ชมจ๋าจอมทัพนะคะ หนึ่งร้อยบาทนะคะ เพื่อนๆจ๋าดูนี่ฟอร์ม บิ๊กบึ้มกันเลยนะคะบึ้มบึ้มกันเลยหนึ่งร้อยบาทนะคะ อ่าต้นนี้นะคะ ต้นนี้น้องมีชื่อว่าเรียกทรัพย์นะคะ เรียกทรัพย์นะอ่าเรียกทรัพย์ป้านันก็ให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ เพื่อนๆจ๋าเรียกทรัพย์นะคะ ท่านใดยังไม่มีนะคะ ชื่อดีมากเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าเรียกทรัพย์หนึ่งร้อยบาทนะคะ อ่าต้นต่อมาต้นต่อมาอันนี้จะเป็นรวยล้นฟ้าอ่ารวยล้นฟ้านะคะ เพื่อนๆเป็นไม้แยกหน่อมานะ มันย่งเย่งหน่อยนึงเนาะแยกหน่อแล้วป้านันก็ เอ่อเอามาแบ่งปันเพื่อนๆเลย เอาไปไล่แดดเอานะคะ ถ้าไล่แดดแล้วเดี๋ยวเขาจัดทรงสวยสร้างหัวไวนะคะ อ่าหนึ่งร้อยบาทนะคะ รวยล้นฟ้านะคะ ต่อมา ต่อมาต้นนี้อ่าเดี๋ยวป้านันลืมชื่ออีกแล้ว อ่า เทพทรงศิลป์เทพทรงศิลป์ก็หนึ่งร้อยบาทนะคะ เพื่อนๆจ๋า อ่ะเพื่อนๆจ๋าต้นนี้นะคะ น้องมีชื่อว่าดวงอัมพร ดวงอัมพรนะคะ ใบเขานั่นหมดแล้วนะเพื่อนๆจ๋า สวยเลยเขายุบมาแล้วเขาขึ้นมาตอนนี้พอนั่นมาแล้วสวยเลยสีหวานๆเลยเม็ดสีอย่างนี้เลยนะคะ ดวงอัมพรนะคะ เพื่อนๆจ๋าท่านใดยังไม่มีนะคะ เพื่อนๆจ๋าที่ชอบต้นสูงเลี้ยงนอกตู้นะคะ เพราะป้านันจะทดลองว่าเอานอกตู้กับในตู้อันไหนมันจะดีกว่ากันนอกตู้ใบเขาไม่ดกแต่เขาแข็งแรงดูนะคะเพื่อนๆได้ความสูงนี่ก็เกือบไม้บรรทัดเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆจ๋าได้ความสูงอ่ะ อันนี้ป้านันเลี้ยงนอกตู้ป้านันทดลองเนาะเออนอกตู้เขาได้สองใบสามใบประมาณนี้แต่เขาสวย และแข็งแรงนะคะเอาป้านันมาแบ่งให้หนึ่งร้อยนะคะ ต้นนี้นะคะ ต้นนี้น้องชื่อว่าพญามนพญามนนะคะป้านันก็ให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ หน้านี้หน้าดุดุนะพญามนต้นนี้ หน้าดุดุเพื่อนๆจ๋าอ่าใครชอบสายดุดุนะคะ ต้นนี้นะคะเพื่อนๆจ๋าน้องมีชื่อว่าสักกะนิมิตนะคะดูดูใบเขาเขาแก่ต้นนะคะเพื่อนๆใบเขาออกแฉก แล้วข้างหลังหูเขาก็มีนะเนี่ยเพื่อนๆจ๋ามีติ่งหูออกมาด้วยเนี่ย เนี่ย มีติ่งหูมานิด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 เลยนะคะเพื่อนๆจ๋าสักกะนิมิตนะคะดูนะคะสวยมากเลยท่านผู้ชมจ๋าแข็งแรง ความสูงก็อย่างนี้เลยสูงไม้บรรทัดหนึ่งเหมือนกัน นี่เลยนะคะเพื่อนๆจ๋าพอเขายุบมาป้านันก็เอามาแค่เปลี่ยนดินนะคะมาแค่เปลี่ยนดินใบเขาก็สวยเลยอ่าหนึ่งร้อยบาทเช่นกันนะคะ ต้นนี้เป็นศิรานักปาดนะคะเพื่อนๆจ๋าศิรานักปาดหมกอยู่ในกลางป่าเขาเลย อ่าเขาก็ยังนั่นอยู่นะคะเพื่อนๆจ๋าหมกอยู่ในป่าเขาเลยมันเตี้ยคนอื่นเขาสูงหมด ต้นนี้ไม่สูงเท่าไหร่นะคะแต่ฟอร์มเขาอย่างนี้เองนะคะเพื่อนๆป้านันดึงมาจากในกลางเลยนะคะป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะศิรานักปาดไซส์ใหญ่ๆกันเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าไซส์ใหญ่กันเลย อ่าป้านันมาให้หนึ่งร้อยบาทนะคะแรงนี้มีนางพิ้วหลายต้นเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าเมื่อวานนี้ที่ป้านันไลฟ์ไปป้านันไม่มีนางพิ้วเนาะแต่ลูกค้าก็ทักมาเนาะว่ามีนางพิ้วไหมก็เลยจัดให้เขาพอมาดูแปลงนี้เออ เยอะเลยเอาป้านันมีแบ่งปันให้นะคะเพื่อนๆจ๋า หนึ่งร้อยบาทนะคะเพื่อนๆจ๋าไซส์ใหญ่ๆกันเลยนะคะไซส์ใหญ่พร้อมที่ว่าต่อไปเขาพร้อมที่จะออกลูกได้เลยนะคะเพื่อนๆจ๋า หนึ่งร้อยบาทนะคะต้นนี้นะคะป้านันเรียกสองชื่อเนาะเรียกสองชื่อจะเป็น ไก่ไผ่ไก่แก้วไพฑูรย์หรือว่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าลืมแล้วจันฉายนี่นะคะมีลูกออกมาแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋ามีลูกออกมาแล้วนะ มีลูกมาหนึ่งต้นแล้วนะคะจันฉายเอาไซส์นี้เลยหนึ่งร้อยบาทเหมือนกันเอาหนึ่งร้อยบาทเลยนะคะ นะ ป้านันเอาน้ำหล่ออ่างไว้นะคะเพื่อนๆจ๋านี่นะ อ่าอันนี้จะเป็นเอ่อ นางวาลีนางวาลีถ้าใครชอบเปิดๆอย่างนี้นะคะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวเขาจะกัดขาวหมดใบนะคะใบแรกเขาจะเขียวนะคะเพื่อนๆจ๋านี่เขาจะเขียวเขียวพอเขาแก่ต้นมาเขาจะกัดขาวกัดขาวแล้วก็จะกัด สีชมพูนะคะเพื่อนๆจ๋าสวยเลยแหละเป็นบอนตัวหนึ่งที่เลี้ยงนอกตู้แล้วสวยนะคะเพื่อนๆจ๋านางวาลีเนาะใบนี้เขามีนั่นหน่อยเนาะแดดเผาเขานะคะเพื่อนๆจ๋าไม่เป็นไรเนาะ อ่าถ้าใครไม่ได้นั่นนะคะนี่อันนี้ก็อีกต้นนึง ต้นนี้เล็กกว่านิดนึง ป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะไซส์นี้เลยไซส์ใหญ่ๆกันเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าหนึ่งร้อยบาทนะคะนางวาลี ต่อมาหงสุวรรณหงสุวรรณนะคะ เพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวป้านันยกออกมาก่อน จะได้ดูว่ามันใหญ่ขนาดไหน อุ้ยเกาะกันแล้วนะป้านันว่าแล้ว อ่ะเดี๋ยวป้านันเอาออกไว้เทียบเทียบข้างนอกเลย ถ้ามันเกาะกัน ไซส์ใหญ่ๆอย่างนี้เลย เอาป้านันก็ให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทเหมือนกัน เอาเพื่อนๆจ๋าไซส์นี้เลยนะคะ เพื่อนๆจ๋านี่ หนึ่งร้อยบาทนะคะ นี่ใบเหลือครบเลยนะคะเพื่อนๆ ใบเหลือครบเลย หงสุวรรณนะคะ กัดสีสวยๆเหมือนกันนะคะ หน้าตาเหมือนเอ่อเผือกที่เราผ่าแล้วเนาะเพื่อนๆจ๋า <laughs> สวยมากเลยอ่ะหนึ่งร้อยบาทนะคะ ต่อมานี่จะเป็นบอนเก่านะคะ เพื่อนๆจ๋าบอนเก่านะ ใบหนาใบแข็งแรง เขาเรียกเอ่อเขามีชื่อว่าขุนสามชนนะคะ เพื่อนๆจ๋าขุนสามชน เป็นบอนเก่าโบราณนะคะ เพื่อนๆจ๋า อ่าบอนเก่าโบราณ ขุนสามชน อันนี้ก็กระถางละร้อยเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆจ๋าป้านันก็มีจำนวนนะ ป้านันก็มีจำนวนนะคะ แต่ป้านันไม่ได้จัดมาให้เขาอยู่รวมกันนะคะ คือเอาด้านละมุมละมุมไปเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋า จัดมาแล้วที่เขาไม่พอเนาะแล้วก็มันไม่ได้อยู่ในน้ำ เลยต้องมาพูดในในแปลงเขาเลย ขุนสามชน อันนี้นะคะไซส์ใหญ่ๆเหมือนกันอ่า หนึ่งร้อยบาทนะคะ เพื่อนๆจ๋าหนึ่งร้อยบาท ต้นนี้นะคะ น้องมีชื่อว่ามัจฉานุ เพื่อนๆจ๋าไซส์ใหญ่ๆเลย ไซส์ใหญ่ๆเลย เป็นไม้แยกหน่อป้านันมา คือหน่อแรกตั้งแต่ตรงนี้เลย ใบเดียว อันนี้เขาได้ใบใหม่ อันนี้ใบล่าสุด เพื่อนๆจ๋าใบใหญ่เลย ความสูงไม้บรรทัดกว่าเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าป้านันก็ให้อยู่ที่หนึ่งร้อยนะคะ จริงๆแล้วไซส์นี้มันอยู่ที่ร้อยห้าสิบถึงสองร้อยนะคะ เพื่อนๆจ๋า ป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทไม้แยกหน่อนะคะ เพื่อนๆ อันนี้หงสุวรรณก็มาอยู่ตรงมุมนี้อีกก็มีนะคะ ไซส์ใหญ่เหมือนกันนะคะ นี่เขาจะมีลายๆออกมาแล้ว เหมือนมีลูกออกมาแล้วนะคะ ลูกจอมาแล้วนะคะ หงสุวรรณ ไซส์ละร้อยนี่บิ๊กบึ้มกันเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋า ไซส์บึ้มบึ้มกันเลย อ่าหนึ่งร้อยบาทนะคะ หงสุวรรณนะคะ ต่อมาต่อมา อันนี้จะเป็นขุนศรีคชคง เพื่อนๆจ๋าป้านันแยกหน่อแยกไอ้นั่นมาเลย ก็เริ่มจะกัดสีมาเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าแยกหน่อน้อยมานะคะ แยกหน่อน้อยมาขุนศรีคชคง มีสองต้นในกระถางนะคะ มีสองต้นในกระถางป้านันให้กระถางละหนึ่งร้อยบาท ถ้าเขากัดสีมาสวยมากเพื่อนๆจ๋า สวยมากเลย มีให้สองกระถาง ขุนศรีคชคงนะคะนี่นะกระถางนี่ก็สองต้นนะคะ เพื่อนๆจ๋า กระถางนี่ก็สองต้นนะ ถ้าเขากัดสีมาเขาจะสีชมพูเข้มๆเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าสวยมากป้านันให้กระถางละหนึ่งร้อยเท่านั้นนะคะ หนึ่งร้อยเท่านั้น อันนี้ศิลาหุ้มทองดูสิเนี่ย โอ้ยขนาดอยู่กลางเขาเอออยู่กลางต้องจับเข้าซอกเนาะจะไม่ทิ้งใบ ดูสิเนี่ยใบดกมากเลย โอ้ยเสียดายเลยหน้าเขาเอาป้านันมาแบ่งปันให้เพื่อนๆเอา ใครเห็นต้นนี้ก็โชคดีเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าใครยังไม่มีก็รีบเลยแต่ถ้ามีแล้วก็รับได้นะคะ เพื่อนๆจ๋าฟอร์มเขาสวยเขาใหญ่จริงๆป้านันมาแบ่งให้หนึ่งร้อยบาทนะคะ เอาแปลงนี้ละต้นละหนึ่งร้อยทุกต้นเลย อ่าอันนี้ก็เป็นหงสุวรรณเพื่อนๆแต่เป็นหงสุวรรณเขาแผงนะคะ ดูเขาแผงมากัดหน้าเขียวๆขาวๆนะคะ ใครชอบแผงนะแผงด่างออกมาอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆจ๋าข้างนึงขาวข้างนึงเขียวนะคะ หงสุวรรณแผงนะคะอ้าวใครอยากรับน้องไปเลี้ยงเนาะแผงแผงแต่เขาก็แปลกความแปลกความนั่นนะตอนป้านันแยกหน่อมาใบเดียวอย่างนี้นะคะเขาก็ขาว แต่พอเขาออกใบใหม่มาเขาเขาด่างอ่ะเพื่อนๆ เขาด่างเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าเป็นไม้แยกหน่อออกมาแล้วเออเขา แข็งแรงแล้วด่างออกมาเลยนะใครสนใจต้นนี้นะคะแคปได้แคปนะคะถ้าแคปไม่ได้ก็บอกว่าหงสุวรรณแผงนะคะ เพื่อนๆจ๋ามีต้นเดียวนะที่แผงแปลงนี้นะคะโอ้ยอ้าวจังหวัดลำพูนไซส์ใหญ่ๆบึ้มๆกันเลยอ่ะไซส์ใหญ่ๆบึ้มๆกันเลย อ่าให้หนึ่งร้อยบาทไซส์ใหญ่ๆบึ้มๆกันเลยนะคะ จังหวัดลำพูนนะคะต้นนี้นะคะจะเป็นฮกหลงนี่เพื่อนๆจ๋าฮกหลงเพราะนั้นแยกมาแค่ใบเดียวดูนี่แยกมาใบเดียว พอใบที่สองคืออันนี้พอใบที่สามมาแล้วนี่ใบที่สามมาแล้วสีเข้ามาแล้วหลอดใหม่ก็มาแล้วนะคะ อยู่ในกระถางหกเลยกระถางนี้นะคะป้านันเพิ่งแยกออกมาได้ พักเดียวออกมาเพราะได้อากาศเท่านั้นเนี่ยเพื่อนๆจ๋ากัดสีสวยเลยฮกหลง ท่านใดชอบบอนบ้านๆนะคะแต่สวยดูสิเนี่ยเพื่อนๆจ๋า สวยมากเลยอ่ะป้านันให้อยู่แค่หนึ่งร้อยบาทนะคะหนึ่งร้อยบาทเลยฮกหลงนะคะ ต่อมากุมภกันกุมภกันเอาป้านัน มีสองสองต้นในกระถางเลยเพื่อนๆจ๋า อ่ากุมภกันนะคะเอาเป็น เขาเขายังไม่ขึ้นหูเท่าไหร่เพื่อนๆจ๋ายังไม่ขึ้นหูเท่าไหร่แต่เขาแบบสวยแล้วอ่ะป้านันมีสองต้นในกระถางป้านันก็ให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะกุมภกันนะคะอันนี้ก็เป็นบอนตัวหนึ่งที่ว่าเลี้ยงนอกตู้แล้วสวยกัดสีสวยเม็ดดอกออกมานี่สวยเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าตอนนี้ยังเนาะ แค่เริ่ม อ่ะ อันนี้ก็ออกมาละ อันนี้นางวิชุดา นางวิชุดานะคะ ออกลูกมาแล้วนะเพื่อนๆจ๋า นี่นี่เห็นไหมการเลี้ยงนอกตู้อ่ะ ใบไม่ดกแต่ออกลูกมาละ อ่ะ หนึ่งร้อยบาทนะคะ หนึ่งร้อยบาทเลยนางวิชุดา อ่า ต่อมา ต่อมา อันนี้จะเป็นตะวันชิงภพ ตะวันชิงภพนะคะ เพื่อนๆจ๋า อันนี้กันเห็นไหมที่ป้านันบอกว่าไม่ค่อยทิ้งใบ ใบเขาจะดก ไม่รู้ว่าแบบอยู่แบบไหนเขาก็ยังใบดกอยู่ก้านดำแข็งแรง อ่า ป้านันก็มาแบ่งปันให้ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ วันนี้ไม่เอาไม่ได้แล้วนะคะ ไซส์ใหญ่ๆนะคะ มีแบ่งให้อยู่สองกระถางมั้งแปลงนี้ มีหมกกันอยู่สองกระถางนะคะ ตะวันชิงภพนะคะ อืม อันนี้อีก อันนี้ใบไม่ดก อยู่นอกตู้มันก็อย่างเงี้ย อันนี้จะเป็นขุมทอง ขุมทองป้านันก็ให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ ขุมทองต้นนี้ก็ให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ แคปได้แคปนะป้านันเห็นคล้ายๆมีแค่ต้นเดียวนะคะ ขุมทองนะคะ ใครยังไม่มีก็รีบเลยเนอะ มีต้นเดียวนะคะ นี่พลอยชมพูก็ใบดกเพื่อนๆ ดูเขาตั้งหลักได้แล้วเขาสวยมากเลยพลอยชมพู อ่าพลอยชมพูนะคะ หนึ่งร้อยบาทนะคะ เพื่อนๆจ๋าพลอยชมพู สวยจริงๆ อ่าไม่ใช่พลอยชมพูดิ ชมพูพญาป้านันพูดผิดอีกแล้ว ชมพูเยอะจัด ชมพูพญานะคะ เพื่อนๆจ๋าขอโทษทีชมพูพญา พลอยชมพูเขาจะออกใบแดงนะคะ อันนี้ชมพู อ่าพลอยชมไอชมพูพญานะป้านันพูดผิดกันอยู่นี่เนี่ยต่อมาต่อมา อันนี้จะเป็น อ่า ปลาบู่ทองปลาบู่ทองนะคะ เพื่อนๆจ๋าปลาบู่ทองปลาบู่ทองก็ไปทำฟอร์มกอสวยมากเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋า ปลาบู่ทองนี่ก็เป็นบอนโบราณเราเนาะ สวยมากเลยอ้าวนี่นะคะปลาบู่ทองกระถางละร้อยเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆจ๋ากระถางละหนึ่งร้อย อืมกุมภกันสองสองกระถางนี้เริ่มกัดสีมาเยอะแล้วเพื่อนๆจ๋า เริ่มกัดสีมาเยอะแล้วเขาเบียดเอาผ้านะ ต่อมาต่อมาอันนี้จะเป็นหยกกำมะหยี่หยกกำมะหยี่นะคะ เพื่อนๆจ๋ากระถางละหนึ่งร้อยเหมือนกัน ใครชอบสีเขียวนะคะ เพื่อนๆจ๋าแข็งแรงมากดูสิเนี่ย หยกกำมะหยี่ทดลองให้หมดเลี้ยงนอกตู้ในตู้ อันนี้ ใบสามใบนี้สองใบแต่ใหญ่กระดูกแข็งแรง เหลือรอดอากาศข้างนอกมาได้สวยเลยเพื่อนๆจ๋าหยกกำมะหยี่หนึ่งร้อยบาทนะคะ อ่าต่อมามหาโลหะนี่มหาโลหะก็ไม่ค่อยทิ้งใบเพื่อนๆจ๋าดูสิเขาแข็งแรงมากเลยอาป้านันมาให้หนึ่งร้อยบาทนะคะ วันนี้นะคะ ให้หนึ่งร้อยบาทไซส์บิ๊กบึ้มกันเลยนะคะ ถ้าไปใส่กระถางหกนี่ ไม่ได้ราคานี้นะคะ เพื่อนๆจ๋า เขามีหัวแล้วนะคะ อ่าต่อมาอันนี้จะเป็นหนุมานขัดสมาธินะคะ เพื่อนๆจ๋าหนุมานขัดสมาธิถ้ากัดสีมาน้องสวยมากเลยไม่รู้แม่อยู่ตรงไหนอยู่ไกลเดี๋ยวป้านันพาไปดูเนาะ ใบแม่เขาอะแต่เขายุบแล้วล่ะใบแม่เขาอะ ป้านันแยกหน่อมา หนุมานขัดสมาธินะคะใครยังไม่มีนะคะป้านันมีแบ่งให้อยู่แปลงนี้เอาหนึ่งต้นวันนี้ขาย วันละแปลงละแปลงไป ต้นนี้ต้นนี้ป้านันไม่รู้ว่าอะไรเลยเนี่ยเพื่อนๆจ๋าเขา ดินแห้งพอเขายุบไปป้านันก็เลยนั่นพอมาเห็นเขาเขาสวยเลยกัดมาใบเดียวกับอีกหลอดมันกำลังมา ป้านันเอามาตั้งน้ำไว้ด้วยกันเนี่ยอ่ะสวยเลยเพื่อนๆจ๋า ใครอยากได้ต้นนี้นะเอาให้หนึ่งร้อยบาทนะคะเพื่อนๆจ๋า เขายุบไปแล้วแล้วเพิ่งขึ้นมาเด้อ สวยเลยอ่าต่อมาเมื่อวานนี้พระนารายณ์ป้านันไม่ได้พูดเนาะแต่มีลูกค้าทักมานะคะพระนารายณ์ป้านันไม่ได้พูดวันนี้พามาแปลงนี้ซะเลย บิ๊กบึ้มกันเลยอ้าวดูซะนะ ต้นใหญ่ๆกันเลยเพื่อนๆเขาไม่ค่อยทิ้งใบเด้อพระนารายณ์เนี่ยดูสิเขาชอบนอกตู้มากเลยพระนารายณ์พญาพันวังเนี่ยโอ้โห แต่เรื่องใบดกนี่พระนารายณ์ใบดกกว่าเพื่อนๆดูสิเต็มเลยใบนี่เต็มเลยเต็มอลังการเลยนะคะ ดูนะคะแต่แต่ละกระถางนี่ใบดกมากเลยสี่ใบห้าใบกันทุกกระถางเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า เนี่ยใบเขาไม่ค่อยทิ้งเนี่ย เป็นช่อเลยใบเขาอะถ้าไปทำฟอร์มกอนี้หืมสวยสุดยอดเลย ตอนนั้นป้านันมีแค่หกต้นในกระถางหูยใหญ่อลังการไปหมดเลย อันนี้ขนาดต้นเดียวต้นเดียวยังแบบ มองมืดเลย ต่อมาเอาอ่างนี้ก็มีพระยาพันวัง พญาพันวังพญาพันวังอ้าวหนึ่งร้อยบาทเหมือนกันเพื่อนๆจ๋าพระยาพันวังก็หนึ่งร้อยบาทนะคะ อ่าใครยังไม่มีนะคะพญาพันวังก็สวย สีเขาก็จะสวยมากเพื่อนๆจ๋าพญาพันวัง ใครยังไม่มีรีบเลยนะคะใครยังไม่มีรีบอันนี้จะเป็น อ่าไก่อมรินทร์ไก่อมรินทร์นะคะเพื่อนๆจ๋านี่กัดสีสูงเลยหัวเข่าป้านันเลยนะเนี่ยเลยเลยนะ นี่เขาจะอย่างนี้นะคะด้านหลังเขาจะ สีอย่างนี้เลยไก่อมรินทร์นะคะ กัดลึกๆสีชมพูกัดลึกๆนะคะเพื่อนๆจ๋า ถ้าด้านหลังสีม่วงจะเป็นไก่ราชาวดีนะคะ อันนี้จะเป็นไก่อมรินทร์ นี่พื้นพื้นใบสีเขียวหมด บางเดี๋ยวป้านันต้องดูว่าอันไหนไก่ราชาวดีอยู่ตรงนี้รู้สึกจะไม่มีราชาวดี มีแต่อมรินทร์ทั้งนั้นเลย นี่ กัดลึกๆ เม็ดสีสวยๆเพื่อนๆจ๋านี่เอา ความสูงเลยนะ อันนี้เขาอยู่เบียดกันเฉยๆเพื่อนๆจ๋าดูมีลูกกัน แทบทุกกระถางเลยนะ นี่ลูกกำลังขึ้นมานะคะ เขาเบียดกันนะคะ เพื่อนๆจ๋าป้านัน ไม่ได้ทำเอ้เขาเรียกอะไรอะไว้ห่างกัน ถ้าห่างกันนี้ถ้าจะลูกขึ้นดกละ นี่ อันนี้ก็กำลังขึ้นนี่ นี่ลูกก็กำลังขึ้นนะคะป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ เพราะกำลังจ่อลูกกันทุกกระถางเลยเพื่อนๆจ๋ากำลังจ่อลูกกันทุกกระถางเลย เดี๋ยวป้านันมุ่นพาดูเนี่ย ไหลเล็กๆเล็กๆเนี่ยนะลูกน้อยเขาอะ เพราะว่าเขาแก่นั่นละ แบบดูสีใบเขาสวยมากเลยเพื่อนๆจ๋าเม็ดสีเขานะคะ กระถางละหนึ่งร้อยนะคะป้านันเอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆกระถางละหนึ่งร้อยจริงๆไซส์นี่มันต้องระดับร้อยห้าสิบนะคะเพื่อนๆจ๋า ถ้ามีลูกขึ้นมาแบบโชว์ลูกสองลูกสามลูกเนี่ยป้านันขายร้อยห้าสิบเลยนะคะ แต่อันนี้คือแบบเขาก็ใหญ่พร้อมที่จะออกลูกแล้วนะคะ แต่ป้านันมาแบ่งแบ่งปันเพื่อนๆให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ วันนี้จะเอาเป็นแบบเอาไปแล้วเลี้ยงง่ายๆกันนะคะ บอนพวกนี้เขาชอบนอกตู้นะคะ อยู่นอกตู้แล้วจะกัดสี นี่ฮกหลงฮกหลง เป็นไม้แยกหัวแยกหน่อมาทั้งนั้นนะเพื่อนๆจ๋า นี่กระถางละหนึ่งร้อย เขาเป็นกระถางใหญ่ พอกระถางใหญ่ปุ๊บป้านันก็แยก เอ่อเขาเรียกอะไร พอใบเขายุบป้านันจับหัวมาใส่กระถางเล็กเลย จับหัวมาใส่กระถางเล็ก แล้วเขาก็ ออกใบใหม่มาเลย เพื่อนๆจ๋า นี่ กำลังสวยเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋า เดี๋ยวกัดสีชมพูเต็มที่นี่อุ้ยงามมาก สวยงามมาก หนึ่งร้อยบาทนะคะ โอ้ต้นนี้ เจ้ากรุงลงกาอยู่ตรงนี้ต้นต้นสูงเลย เขาทับเขาเบียดเอา นี่เจ้ากรุงลงกาอ่าใครเอาต้นนี้นะคะ อยู่ในกลางป่าของไก่อมรินทร์เลย หนึ่งร้อยบาทไซส์ใหญ่ๆเลยเจ้ากรุงลงกานะคะ ต้นนี้ไม่รู้อะไรเพื่อนๆจ๋าไม่รู้ว่ามาจากลูกไม้หรือว่ามาจากอะไรเพื่อนๆจ๋าป้านันก็น่าจะมาจากชิ้นผ่าเพื่อนๆจ๋าแต่เขาไม่กัดสีสักทีไม่รู้ชื่ออะไรเนี่ยดูทรงใบเขาก็สวยนะเพื่อนๆกำลังกัดสีมาเนี่ยกำลังกัดสีเอาคอยดูนะถ้ามีใครรับอยากเอาไปลุ้นก็ป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทมีสองต้นในกระถางนะคะมีสองต้นในกระถางอันนี้สงสัยจะมาจากชิ้นผ่าเพื่อนๆเพราะป้านันไม่ จำไม่ได้ว่าแม่เขาต้นไหนแล้ว เนี่ยใบเขาสวยมากเลยเพื่อนๆจ๋าเป็นบอน ใบเขาสวยมากเลยเนี่ยก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเขาโตขึ้นเขาจะกัดสีแบบไหนเนาะ แต่ถ้าเพื่อนๆเอาไปก็ไปลุ้นเอาเนาะว่าจะออกมาเป็นสีแบบไหนนะคะ ดูสิเนี่ยแต่ละกระถาง ถ้าบอนเขียวๆเนี่ยถ้าเขาได้กัดสีมาเพื่อนๆเอ้ยสวยมากอ่ะอันนี้จะเป็น เท้าจันทชนอ่ะมาหมกอยู่ตรงนี้อีก เท้าจันทชนก็หมกอยู่นี้อีกหนึ่งต้นนะคะใครจะเอานะคะหงสุวรรณก็เยอะเลย หงสุหงสุวรรณ กระถางละหนึ่งร้อยนะคะเพื่อนๆจ๋า กระถางละหนึ่งร้อยสำหรับวันนี้เนาะสำหรับวันนี้ป้านันก็จะพอคลิปขนาดนี้เนาะทำคลิปสั้นๆขนาดนี้เนาะอันนี้ก็แปลงหนึ่งไม่สั้นและก็ยาวอยู่เหมือนกัน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ป้านันด้วยนะคะอ่าเป็นไม้นอกตู้บอนเก่าโบราณเรานะคะเลี้ยงนอกตู้แบบสบายๆนะคะเพื่อนๆจ๋า บอนนอกตู้แข็งแรงสนใจต้นไหนก็โทรมาได้เลยเบอร์โทรป้านันศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้านะคะเพื่อนๆจ๋าแอดไลน์เบอร์นี้ แล้วก็เพจ Facebook ก็ชื่อสุนันท์มณีพาดเลยค่าส่งเหมาเหมาอยู่ที่ห้าสิบบาทค่าส่งเหมาเหมาอยู่ที่ห้าสิบบาทปลายทางไม่บวกเพิ่ม พื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มนะคะวันนี้จัดโปรหนึ่งร้อยทุกต้นทุกกระถางซื้อครบห้าต้นแถมหนึ่งต้นเลยโปรดีจุกๆกันเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า อ่าสำหรับวันนี้ป้านันก็อ่าขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ได้เอฟ ต้นไม้ของป้านันทุกวันนะคะสำหรับวันนี้ป้านันก็ขอสวัสดีเพียงแค่นี้จ้าสวัสดีกันนะคะ